เชียงรายครับผู้เสียหายจากเหตุกระบะที่เป็นคนหัวร้อนนะครับขับรถเบียดแล้วก็ทำร้ายร่างกายในพื้นที่จังหวัดเชียงรายโดยนักศึกษาเนี่ยก็ถูกทำร้ายแล้วก็ไม่กล้าไปเรียนนะครับหวังคู่กรณีมาก่อเหตุซ้ำครับ กรณีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะครับได้นำคลิปภาพแล้วก็ภาพนิ่งไปโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์ของตนเองครับระบุว่าได้จอดรถตรงวงเวียนเพื่อให้รถในวงเวียนเนี่ยไปก่อนแต่ว่าถูกรถกระบะบีบแตรไล่ครับก่อนที่จะมีเรื่องตามมาทีหลังทั้งถูกขับเบียดถูกต่อว่าแล้วก็ทำร้ายร่างกายคิ้วแตกด้วยเลือดเต็มปากแว่นหักล้มแล้วก็โดนซ้ำอีกนะครับโดยผู้โพสต์ได้ไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงรายเพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุโดยเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นที่บริเวณถนนสนามบินเก่าใกล้กับวิทยาลัยเทคนิคเชียงรายได้รับบาดเจ็บจากการถูกกำปั้นชกบริเวณใบหน้าและลำตัวจนล้มลงไปกับพื้นนะครับ
ทางด้านของผู้เสียหายและแฟนสาวที่มาด้วยกันในวันเกิดเหตุได้ออกมาเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะว่าก่อนเกิดเหตุตนได้ไปรับแฟนและกำลังจะเดินทางกลับบ้านเมื่อไปถึงบริเวณวงเวียนหอนาฬิกาค่ะก็เกิดเหตุการณ์ตามที่ได้โพสต์ไว้ตนเองได้ไปตรวจสภาพร่างกายที่โรงพยาบาลและแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วซึ่งทางตำรวจก็บอกด้วยนะคะว่าจะติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดตอนนี้ส่วนตัวเนี่ยไม่กล้าไปเรียนแล้วนะ
อืม
กลัวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเนื่องจากที่เรียนและที่ทำงานอยู่ไม่ห่างกันมากค่ะเกรงว่าจะถูกมาหาเรื่องแล้วโดนทำร้ายอีกโอ้ขวัญผวาไปเลย
อ่าใช่ครับผมสำหรับผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็ได้เล่านะครับว่าเหตุการณ์เนี่ยที่เด็กถูกทำร้ายคนก่อเหตุอารมณ์อารมณ์ก็รุนแรงเกินไปนะครับไม่น่าจะต้องไปทำร้ายร่างกายเด็กแค่คุยกันก็น่าจะพอแล้วขณะที่เจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการออกไปติดตามตัวผู้ก่อเหตุพยายามติดต่อให้มารับผิดชอบกับสิ่งที่กระทำไว้ให้เร็วที่สุดนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็น
อ่า